สวัสดีทุกคนในตอนเช้าครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิมนะผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว skin ปืนของชอก้อนที่บอกเลยว่าเป็น skin ที่ rare ไปแล้วแล้วก็ rare โคตรๆ rare ที่สุดที่ผมไม่รู้จะ rare คำไหนแหละเพราะผมก็ไม่มีเหมือนกัน วันนี้ผมเลยไปยืมไอดีของเดดบูนักแข่ง ซี จี หรือว่านักแข่งของ เอ็ม จี ในตอนนี้คนจะลืมฝากมาเชียร์ทีมของดีมบูหรือว่าสมิงมีสมิงมีดีมบูไม่ใช่ดีมบูเดดบูเออทุกคนฝากมาเชียร์ทีม เอ็ม จี ด้วยผมสำหรับการการแข่งโปรลีกซีซั่นนี้ด้วยผมล่าสุดเลยแล้วก็อย่าลืมฝากไปโหวตด้วยคน Free Fire ด้วยของพี่ด้วยผมตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดอยู่ก็ฝากโหวตจะตกแปดอะไรทีเดียวฝากไปโหวต Free Fire ด้วยผมด้วยนะครับผมนี่มาดู stat ปืนกันดีกว่า stat ปืนตัวนี้เนี่ยมันอ่ะบวกแม่นยำสองบวกอัตรายิงหนึ่งซึ่งเป็นกระบอกเดียวในทอก้อนที่มีอ่ะบวกลั่นเร็วนะครับผมส่วนตัวอื่นจะบวก damage บวกแบบแม่นยำระยะอะไรไปเรื่อยนะครับผมตัวจะบวกเป็นลั่นทุกคนบอกได้เลยว่ายิงทีนึงแบบออกแบบกระสุนออกไวมากคือแบบถ้ากระสุนแบบเอาปลายแบบเขาเรียกอะไรนะถ้าเอาเป้าแบบจ่อศัตรูเนี่ยคือยิงปรึ๊บปรึ๊บแบบชุดเดียวหายคือซองตัวนี้เนี่ยมันสามารถสู้กับซองเลเวลสามได้แบบสบายๆเลยแต่ว่าย้ำนะต้องเป็น skin ลั่นหนึ่งนะผมแต่ในอนาคตถ้ามีแบบเป็น skin ลั่นหนึ่งหรือ skin ลั่นสอง G มามาขายได้แบบคงจะดีมากเลยเนาะนะครับผมวันนี้ก็ก่อนไปรับชมเกมกันก็ฝากกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมแล้วก็ที่สำคัญฝากเพจเติมเกมด้วยครับ Red Potion บริการเติมเกมแบบมืออาชีพนะครับผมสามารถเข้าไปเติมกันได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเติมแบบ mail pass หรือว่าเติมแบบ ยู ไอ ดี ก็สามารถเข้าไปเติมกันได้ปลอดภัยการันตีเพชรไม่ refund นะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นอย่างเช่น Ragnarok พับ จี อาร์ โอ วี Free Fire Mobile Legends Valorant และเกมอื่นอีกมากมายสามารถไปเติมมาได้บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับและยังมีบัตรเติมเกมขายเช่น Garena Shell หรือว่า Razer Gold สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะผมชำระได้ทุกช่องทางธนาคารและ True Money Wallet Red Potion และเติมเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ใต้ description ของ YouTube นะครับสวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันเลยผมวันนี้มาอยู่กับ ไอ ดี ของนักแข่งโปรลีกเดดบูในคน เอ็ม จี นะผมหรือว่าอดีตแบบ ซี จี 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 เดดบูนั่นเองวันนี้ผมจะมารีวิวอ่ะปืนชอก้อนเป็น skin ที่แบบบอกเลยว่าโคตร rare ทุกคนนี่มันเป็นชุดของแบบ Booyah Pass ของ Free Fire ซีซั่นหนึ่งเลยนะผมที่มันเป็น Booyah Pass มาใหม่นั่นแหละเออเฮ้ยมีคน ไหนได้บนหนึ่ง อันตราย ดูไม่ได้ ต้องหลบก่อน เอาว่ะไอตัวนี้มันเอาเรื่องจัดเลยคอนโดเอาไงดีวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ย เรามีพุ่งหนึ่งครั้งนะบอกแล้วก็ไอวอลหนึ่งก้อนตัดสินใจเอาซ้ายเอาขวาดีวะ ตอนนี้แล้วกัน อืมไอ้บอสเองเนี่ยมันเหลี่ยมหนา มีปืนอะไรบ้างเนี่ยมันไม่มีปืนชาร์จนี่หว่าก็ว่าอยู่เราก็ไม่มีเหมือนกันนะผมเมื่อกี้ได้ไหมแค่หนึ่งศพเว้ย เฮ้ย โหไม่ตายทุกคน โอเคเกือบไม่รอด
Triple kill.
ยาไม่มีนะครับผมเพื่อนกำลังวิ่งมาเพิ่มอีกวะ <laughs> มึงใจเย็นๆดิวะมึงจะแบบจะแตกยับเลยเหรอหนุ่มเอ้ยใจเย็นขอซ่อมกงซ่อมเกาะกันหนุ่มเอ้ย โอ้ เล่นแบบเจ็บจี๊ด ต้องจุกครับทุกคนต้องจุกไกลๆตอนนี้จุกมาไกลๆจุกมาฝั่งนี้ก่อนขอเติมระเบิดกันละกันตอนนี้ปัญหาผมไม่เจอนะครับ มันจะมีหลายตัวด้วยนะยิงเช็คยับเลยอะ เช็คไหนบ้างนะยังไม่เช็คฝั่งเรานะครับผม เฮ้ย โอเคได้มาหนึ่ง
Quadra kill.
มีไหมเนี่ยเฮ้ยมีทอกอนนี่ไงเจอละ เอาละทุกคนมาดูความแรงและความแบบคฤโหดของทอกอนลั่นหนึ่งกันนะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งเดียวใน Free Fire ตอนนี้ที่มีลั่นหนึ่งนะครับผมสำหรับทอกอนนะครับ เรียบร้อยฝันดีบอกเลยว่าทอกอนได้ลั่นนี่คือฝันดีแน่นอน ลั่นไวจัดๆนะครับเดี๋ยวนี้มันก็ยิงทะลุได้เหรอวะเนี่ยไอ้หนุ่มเอ้ย
Dominating.
อ่า ยังไง มันยิงใครวะ เอ็งอยากเจอทอกอนพี่เหรอ ทอกอนมันสามารถสลับโหมดยิงได้ทุกคนเฮ้ยมันมันยิงไปแล้วนะครับ มันไล่ยิงใครวะเนี่ย อืมไอ้หนุ่มยิงใครยิงใครปืนมีกระบอกเดียวซะด้วยนะครับผม และนี่ก็คือโฉมหน้าของอ่าชุดซีซั่นหนึ่งทุกคนดูหัวมันคนนี่แล้วก็ดูปืนที่ผมถือเลยผมเอ้า ใครมันลงอีกแล้ววะ นี่พีคนี่มึงคือแบบมันจะเงียบไม่เงียบสงบเลยใช่ไหม อุ้ย ตัวเย็นเรียบร้อยเป็นสาวน้อยมินชอบหมีอืมพี่ก็ชอบเหมือนกันหมีอ่ะ
Rampage.
หมีบรูน่ะชอบเหมือนกัน <laughs> เป็นไงเมื่อกี้มันยิงใครวะทุกคนเมื่อกี้มันขึ้นสองสามจุดเลยนะผมน่าจะยิงตัวนี้นะนี่ไงมีศพตายตัวนี้ด้วยหนึ่งตัวนะครับผมเอาเป็นว่าพี่ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วแหละเราไปเมืองข้างล่างดีกว่าบิมาสกินะครับผมเพราะว่าตัวนี้น่าจะวิ่งมาจากบิมานะตัวผู้หญิงตัวนี้โหนสลิงไปแล้วกันนี่ ทุกคนมีใครมีชุดซีซั่นหนึ่งบ้างนี่ครับผมชุดหัวดำๆผมจำไม่ได้ว่าผมไปซื้อซีซั่นหนึ่งแบบที่ต่างประเทศของของเซิร์ฟสิงคโปร์หรือว่าของอ่าเซิร์ฟไทยว่ะแต่ผมไปลองดูชุดผมในเซิร์ฟไทยก็ไม่มีแสดงว่าผมไม่ได้ซื้อขั้นสิทธิ์แน่เลยทุกคนเสียดายมากเลยแบบไม่ได้เปิด Booyah Pass เอาไว้นะผมน่าเสียดายจริงๆเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมวิ่งมาถึงตรงเมืองคาตูลิสติว่าเพื่อจะแบบมุ่งหน้าไปที่หอดูดาวเพื่อไปที่สุสานเพื่อเช็คคนนะครับต้องบอกได้เลยว่าทอกอน skin นี้เนี่ยมันลั่นเร็วจริงนะผมเป็น skin เดียวที่ลั่นเร็วทุกคนผมอยากให้ จี เอ็ม แบบเอาแบบ skin ทอกอนที่มันมีลั่นมาขายมากๆเลย อ๋อแสดงว่ามีคนลงแล้วทุกคน อุ้ยนี่ไง ทุกคนมาดูความแรงของมันกันดีกว่า ว่าแบบสามเมตรจะร่วงไหม อืมแรงนี่ไม่ร่วงนะครับแต่ก็จุกจัดนะผมว่า น่าจะจุกจุก จุกจุกเลย ยงจุม
Killing spree.
เป็นไงคือแบบยิ่งยิงโดนยิ่งยิงเร็วนะผมสำหรับ skill ตัวนี้อุ้ยแล้วได้ท้ายลูกซองมาด้วยนะครับตอนนี้เขาเล่น Woodpecker นะเขาฟาร์มกับเพื่อนกี่คนหน้าแถวนี้แล้วก็ไม่เห็นซะด้วยสิ ผมขอดูอ่ะอันนี้เขากำลังมี scope สี่ป่ะอุ้ย scope สี่ thank you very much bro คือปืนนี้เนี่ยมันข้อเสียคือ reload ช้าอ่าอย่างแรกเลยอย่างที่สองเปลืองกระสุนที่หมายว่ามันออกทีละสามนัดเหมือนฟาร์มาสนะผมแต่ว่าแรงโคตรโคตรเลย เมืองนี้ผมว่าน่าจะไม่มีใครลงนะอ่ามีตัวดีดไปตรงอ่านู่นเลยครับผมเดี๋ยวเราดีดกลับไปดีกว่าทุกคนไปเมืองแรกที่เราจะมาตรวจเช็คก็คือเมืองหอนาฬิกาเลยแล้วกันนะครับผมเพราะคิดว่าเนี่ยคนมันจะผ่านว่าเส้นเครื่องบินเนี่ยมันตัดผ่านครึ่งกลาง map เลยมีโอกาสที่จะคนผ่านสูงอ้าวนี่ไงหนึ่งตัวทุกคนครับ อ๋อนั่นเพื่อนมันเหรอ เฮ้ย ลัด <laughs> ลัดลัดเขาเรียกว่าโลแปด
Killing spree.
X Cat เมื่อกี้เนี่ยเป็นแบบว่า เอฟ ซี อะของโลแปดนะครับผมอุ้ยแล้วมันจ่อยวอลผมด้วยยิงรัวๆเลยซ้ายขวาหน้าหลังผมจะแกล้งแบบทำเป็นถอยก่อนนะครับนี่ถอยมาเขาเรียกว่าล่อศัตรูให้มาติดกับเราเพราะเราจะใช้ปืนโอ้มันมีสี่ตัวเลยอันตรายสุดๆนี่ยิงสกิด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 ทุกคนจะกล้าชาร์จไหมแต่ตัวจะกล้าชาร์จไหมนี่นี่คือเหรียญนักแข่งทุกคนบักนั่งยิงด้วยผมเขาจะไม่สามารถยิงเราได้นะคือศัตรูงงแดกแน่นอนโอเคยิงไปหนึ่งตัวให้มันชุบกันก่อนละกันอ่าไปชุบกันซ้ายหนุ่มเลย มันสี่ตัวการที่ผมจะดันไปหามันนี่มันก็แบบเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะผมว่า ต้องรอให้เขาดันมานะผมแต่คือเขาจะดันมาหรือเปล่าเลยสิประเด็นเนี่ยศัตรูอ่ะอุ้ย ใครยิงวะ อ๋อเพื่อนมันอ้อมเหรอน่าจะต้องตัดออกก่อนตัวนี้มันเป็นตัวอันตรายนะ ตัวขวาไกลเป็นเป็นตัวโคบนะครับผมคิดว่าต้องตัดทิ้ง เราต้องตัดออกเฮ้ยตัวนี้มันมีหมวกด้วยนะฮะ อุ้ย ตรงไหนยิงวะบนบ้านอีกนะครับไปไม่ได้อีกโอ้ยชีวิต แต่ดันข้างหน้ากระดันไม่ได้นะครับผมเอาไงดีทุกคนกลับที่เดิมนะผมได้กลับที่เดิมก่อนหรือว่าจะเอารถไปงัดพวกมันดี หืมหืม หืมไปไหน เอาละเดี๋ยวผมจะดันไปเลยแล้วกันทุกคนผมไม่ไว้ใจไม่ใช่ผมไม่ไว้ใจผมไม่เกรงใจมาละมา เอ็งเจอทองกันไหมน้องหืม อุ้ยไม่ตายยิงโดนมีดนะครับผมเมื่อกี้ปิ้งเลยมีดแตกมีดแตก มีดแตกบอกกระทุบไปเลยกระบองกระบองเนี่ยผมว่าตัวลังหินเราน่าจะโดนลาดแน่เลยว่ะมันยังไม่ขึ้น score kill เลยนะคนใช่ไหม อาจจะโดนลาดไปแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เราได้ kill มาแล้วแหละผมได้ kill ขึ้นแล้วนี่ไง kill ตุยไปแล้วเดี๋ยวเราขับกระบะไปใช้ตัวหอนาฬิกาดีกว่าเมื่อกี้มันไปลาดเรามาหนึ่งตัวนะผมคิดว่าเผื่อลาดไปสองหรือเปล่าไม่รู้ด้วยนะผลก็เหลือก็จะหมด map แล้วครับผมแต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่เด้งขึ้นเด้งลงนะขยันชุบกันจริงๆเลยพวกนี้นะเดี๋ยวพี่ขับกระบะหน่อยละกันวันนี้มาแบบว่าในทีมของนักแข่งไงเราจะให้เสียชื่อนักแข่งไม่ได้นะครับอุ้ยในบ้านมีตัวแล้วซ้ายบนมีตัวนะครับทุกคน ไอ้หนุ่มคนนี้เขายืนแบบว่า ตรงนี้เลยเหรอ กระโดดเลย ทุกคนทุกคนดูความไวของมันนะผมคือแบบมันไวมากเลยนะเออไม่ได้อวยจริง
Killing spree.
คือไวจริง นะครับถ้าแบบยิงใกล้ๆคือแบบยังไงก็แบบชนะปืนลูกซองสามได้อยู่แล้วอะลูกซองเลเวลสามนี่มันเป็นพวกประเภทแบบซองปลาดุกซองอีโวซองแมงป่องอะไรเงี้ยคือร้องอะนักแข่งร้องกันมาเยอะแล้วแบบว่าโดนแบบพวกซองทอก้อนยิงเลยผมทอก้อนไม่อันตรายในระยะจูบทุกคนอ้าวแต่ตัวนี้มันยิงกันไปแล้วนะนี่ไงตัวที่มันยิงปะ น่าใช่แน่เลยผมคิดว่า ไอ้ชายวิ่งมายิงเองก็ตายดิครับไอ้เค อืม
Killing spree.
อ้าว ไม่มีปืนเลยนี่หว่าอุ้ยฝั่งข้างบนนู้นสู้กันอยู่ เอาละเดี๋ยวเรา พุ่งหน้าขึ้นไปข้างบนเลยกันหวังว่าเมาส์จะไม่ล็อกนะเมื่อกี้ผมรู้สึกเมาส์แข็งๆหันหน้าจอไม่ค่อยไปนะครับ มีปะชนเลยเฮ้ยไม่โดน ตายไปเลยไอ้หนุ่มเสื้อแดงไรอ้อยแห่งเฉาไปไปเฝ้าไล่ต่อไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่ทำหน้าที่รับแบบว่าผิดชอบในการแบบสังหารศัตรูต่อละกัน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็แบบมาขับรถแบบว่าเยือนทุกม่องแหม่มไม่ใช่เราขับรถแบบเยือนทุกตี้เยือนทุกม่องนะผมทุกม่องภาษาอีสานแปลว่าทุกที่หรือภาษาเราก็น่าจะเอื้อนม่องเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่เข้าใจไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะผมเป็นคนอีสานนะครับ เดี๋ยวเรามากลับบ้านเกิดทุกคน บ้านเกิดเราจะมีคนปะอุ๊ยสองคนครับผมชนไปหนึ่งชนไปหนึ่งไม่ชนสักหนึ่งเลยเชื่อเชื่อละอ๋อกลับกลับรถกลับรถกลับรถกลับลำก่อนไปหนึ่งเดี๋ยวตั้งหลักก่อนนะครับทุกคน เขาเล่นปืนอ่ะ ถ้าเราชนโดนนี่คือ ชนไม่โดนว่ะ อุ้ย โอเจแล้วหนึ่ง ไม่รอดในเกมแรกนะผมโอ้โหแล้วมันซ้ำศพเราด้วยโอ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเล่นต่อเกมนึงก็ได้วะ น่าเสียดายมากเลยทุกคนในเกมเมื่อกี้นะผมผมไปห่วงซ้ำตัวล้มไงก็เลยแบบพลาดท่าเลยหันกลับมาตั้งไอ้วอลไม่ทันเลยครับไม่เป็นไรรอบนี้เราต้องแชมป์ไม่ได้เว้ยวินี่ไงมาถึงก็อ่ะไม่ใช่ปั๊มไม่ใช่ทอก้อนแม่งสีแบบจางๆเหมือนกันไงสีเทาๆเหมือนกันผมผมนึกว่าทอก้อนไม่ใช่นี่หว่า อุ้ยแต่ตัวนี้หมวกสามนะครับ อ่าเก็บไว้ก่อนเลยละกันอุ้ยมีเสื้อเกราะให้ผมด้วยเอาละรอบนี้ผมแบบพร้อมลุยจัดๆเลยผู้ชม มีตัวลงตรงม่านไม้หนึ่งตัวนะผมเห็นล่าสุดนะใช่ปะวะ น่าใช่นะนี่ไง ลงมาหนึ่งตัวจริงด้วย มันเห็นเราปะเนี่ยเมื่อกี้มันยืนแวบๆบอมๆโอ้ไม่แวบ ไอ้หนุ่ม อุ้ย โหเกือบเรา เกือบไปแล้วนะครับผมนักล่าพระเจ้าชื่อแม่งโอเคกูขอโทษแล้วกันสงสัยเราเป็นพระเจ้ามันก็เลยโดนล่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราจะเอาตัวไอ้หัวระเบิดนะครับไล่ล่าตรงเมืองพีคใหม่ท่านผู้ชมฝั่งนู้นลงอีกหนึ่งตี้นะครับผม อุ้ย สองตัว
Double kill.
ยิงไม่โดนว่ะ มีทอกอนไหมเนี่ยพวกเธออ่ะฮะขอดูของหน่อยดิอืมอุ้ย เกือบตาย ตรงนู้นจะเห็นเราไหม
Triple kill.
มันวิ่งออกข้างหลังครับผมดีมันไม่ปีนดูนะ ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ย จะเอ๋โอ้ยเกือบตาย เกือบผมแตก
Quadra kill.
โอเค ตายไปก่อน มันช่วยเพื่อนลงมาใหม่หรือเปล่าวะน่ะตัวนี้ก็ยังไม่มีนะผมยังไม่มีทอกอนนะครับ ต้องหาทอกอนก่อนเอาคาตานะมา เฮ้ยอันตรายมากเลยตีนี้ เช้าเช้าไปเจอแต่คนอันตรายอันตรายนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ข้างในมันมีตัวเข้ามาหนึ่งตัวใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในดีกว่าว่ามันอยู่ตรงไหนนะท่านผู้ชม อุ้ย เฮ้ยมีเสียงมีเสียงเอ้ย อะไรอ๋อเขาจะเขาจะย่อเหรอ หืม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  อุ้ยมันก็ skill พูดเหมือนกัน อะไรหนุ่ม พูดไปไหน <laughs> เอ็งจะพูดไปไหน เอ็งจะพูดไปไหนอืมลามคาตานะโอ้ย ผมว่าเรายิงทิ้งดีกว่าครับผมเรียกว่าเราล่อลี้ล่อลนเกินทุกคนเนี่ยเดี๋ยวพันยาก่อนเอาชัวร์ เอาชัวร์เอาชัวร์ ไอ้ไฮยาโตะมาจากไหนเนี่ย โอ้โหตกใจหมดเลย แล้วตัวนี้วิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตัวที่มันไล่ฆ่าเราเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราต้องไล่ฆ่ามันคืน ไปไหนวะทุกคนโหนสลิงเหรอ เอ้าหายเฉยเลยนะครับโดนโดนโดนโอเคอยู่ซ้ายมือข้างล่าง อ๋อมันโหนสลิงไปแล้วแน่เลยผมดูจากทรง นั่นไงไม่ถึงข้างล่างนู่นแล้วนะครับผมแล้วมีตัวข้างล่างตัวนี้พอดีเลยเอาเลยแล้วกัน ตามตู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 มตาตะกบตาตะกบ อ่ะเอายืนนิ่งเอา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 
Dominating.
ไอ้ตัวนั้นมันหนีอ่ะมันหนีไปไหนวะน้าโอ้โหทุกคนอดคิวเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มของแบบไปหาทอกก้อนที่พีกันดีกว่าไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ชอกอนมาแล้วครับผมหนึ่งกระบอกนะผมไปเพิ่งเจอมาในเมืองพีเมื่อกี้เลยนะครับผมผมว่าจะไปซื้อ เอ็ม แปด มาเล่นเนี่ยอุ้ยเอาไอ้หนุ่มมาจากไหนวะเนี่ย เรียกก่อน เรียกก่อนเฮ้ย อ่าโลปอยโลแปดอีกแล้วเฮ้ยโลแปดที่ดังเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย เอฟ ซี จากพี่น้องผบปลาเยอะๆจัดอุ้ยนี่ไงเฮ้ยเราจัดทอกอนสักกระบอกเลยดีกว่าคนดูคือแบบเราจะไม่มีปืนยิงไกลด้วยผมแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะขับรถเอาละกันเพราะว่าถ้าเราแบบมีรถอยู่เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะเข้าใกล้ศัตรูไม่ได้ถูกไหมล่ะเออเราขับรถหาศัตรูดีกว่าไป ตอนนี้เรามาแวะที่เมืองบีบาสกีทุกคนแบบมีไอ้วอลตั้งไว้เต็มเลยครับผมไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนนะเห็นแต่ไอ้วอลแต่ไม่เห็นคนตั้งนะครับตอนนี้ ข้างบนหรือเปล่าโอ้ยข้างบนจริงด้วยนี่ไง เราขับผ่านมาได้ไงวะเนี่ยอุ้ย อุ้ยเรียบร้อยถังลูกเกือบถังแตกแล้วเราอะคือแบบโดนตัวนี้แบบลูดทีเขาเล่นปืนอะไรเนี่ยแม็กเจ็ดนะฮะแต่ว่าแม็กเจ็ดก็สู้ทอกันยากนะผมบอกเลยสู้ยากมากนะผมทิ้งของก่อนเลยอ่ามันได้วอลของตัวนี้ปะนี่ไงไอ้วอลชิบะไม่แน่ใจว่าเป็นของไอ้ตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าเมื่อกี้มันตั้งอยู่ข้างล่างประมาณสองสามก้อนอุ้ย ว่าไม่ใช่ละ แต่เดี๋ยวอาจจะมีมากกว่านี้นะผมต้องเราดูในโดรนว่าโดรนจะกระพริบหรือเปล่าท่านผู้ชม ถ้าเขาชุบเพื่อนขึ้นมาก็ต้องลงมาเก็บของเดิมมากดิวะ แต่มันไม่ลงมาเลยนะดูดิไอ้วอลแบบเต็มเลยแต่ว่ามีคนสักคนเลยนะผมไปได้เวลาย้ายเมืองอีกแล้ว เอาละครับตอนนี้เราออกมาลาดตระเวนที่ข้างนอกวงเลยแล้วกันทุกคนเพราะว่าผมเห็นวงชุบมันขึ้นแสงเมื่อกี้แต่ว่าแสงก็ดับไปแล้วนะอ่าเดี๋ยวเรากลับดีดกลับเข้าวงดีกว่าครับผมเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมันไม่ไม่เจอไม่เจอคนแล้วไงกลับก่อนขอกลับเฮ้ยบ้านแอลอะไรอะ คนเหรอ คนหรืออุ้ยอุ้ยเชี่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 ย เชี่ยอะไรครับเนี่ย อุ้ย มีคนอยู่ตรงนี้พอดีทุกคนแล้วมันดาวปะเนี่ย ดาวตัวไหนวะบนบ้านเหรอ อ๋อมันตายบนบ้านมันไม่ได้ดาว โอเคเลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นมาบนบ้านไงดีมันเดินขึ้นสวนขึ้นไปนะผม โอ้แล้วมันอยู่บนเขาทุกคนชิบหายแล้วผมไปไม่ได้เนี่ย เราไม่มีรถเลยเราไปจอดรถทิ้งไว้แล้วนะครับ แวบ มาไปก่อน มาดิมาชาร์จเราดิเราไม่มีปืนยิงไกลอะชาร์จมาดิ ไหนวะทุกคนศัตรูอยู่ตัวไหนวะ บนเขาฝั่งซ้ายหนึ่งตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะต้องรอให้มันลงมาใกล้ๆเราไปมันต้องมีสักตัวที่มันหิวแล้ววะ หิวหน่อยดิไม่หิวเลยโอ้ หิวหน่อยมามาหน่อยมาหน่อย เอาละ มึงไม่หิวใช่ไหมเดี๋ยวกูหิวเอง นี่ไม่ไม่หิวเดี๋ยวพี่หิวเองน้อง โอเค มาวิ่งมา วู้ เหลือกระสุนอยู่หกนัดนะผู้ชมถอกกองของเรามันดึงเชิงจังหวะได้อยู่นะครับผมเฮ้ยมันเปิดโคโน่ทำไมอ่ะมันเหมือนมันโดนปะ เหมือนมันโดนหรือเปล่าทุกคน อืม เต็มเต็มฝันดีไม่ตายเหรอ เรียบร้อย คือต้องวางเป้าให้แม่นนะปืนที่ผมก็ยังไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่นะอ๋อมันมีตัวตรงห้องน้ำยิงมัน มันก็เลยหลบนะครับ
Killing spree.
โอเคข้างหลังตายแล้วเดี๋ยวผมลงไปเอาไอ้วอลตัวข้างหลังก่อนแล้วกันไอ้วอลเราเหลือห้าก้อนแล้วเราดันขึ้นมาเมื่อกี้นะครับใช้ไปค่อนข้างเยอะอ่าไอ้วอลกลับมาสิบก้อนเหมือนเดิม ตัวหลังห้องน้ำหนึ่งตัวช่วยมุ้ยอ่าปืนเรามีท้ายลูกซองสองกระบอกแล้วนะครับผม อ่าไอ้ชายอยู่ในนี้หรือเปล่า อุ้ยหลังเสา
คิว cooldown อยู่
ฮึบ one shot ขอแบบช็อตเดียวหายโอเค ฝั่งนู้นยิงมานะผมไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่า
Killing spree.
ไก่แล้วไงวะเออไก่แล้วไงวะแล้วก็ไก่เหมือนกันนะครับโทษที อ่ามีตัว sniper ยิงมาจากฝั่งอ่าเนินนี้นะที่ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้คร่าวๆนะครับผมอุ้ยแต่เราไม่ได้เอาโดรนฟรีอะไรมาเลยทุกคน อ่านี่ไงมีตัวแบบสาวชุดไทยกำลังวิ่งเข้ามาหาเราแบบ ตั้งหน้าตั้งจ่าเจี๊ยบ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 อ่ะเจี๊ยบแฮ่ โอ้ยเรื่องของแรงซะด้วย เอ็ม หนึ่งสี่ พอดูไกลๆก็มีคนบวกกันอยู่นะครับ อุ้ย เรียบร้อยทุกคนถ้าแบบโดนเต็มๆคือยังไงก็ร่วงนะครับ เอ้าโดนลัดโอ้โห คือแบบ ลูนิดเดียวมันก็ยังเอาได้นะโอ้โหกูยอมใจมึงเลย ไอ้ตัวไหนมันล้านไปทุกคนหรือว่ามันก็โดนค่ายทีหนึ่งวะน่ะน่ะเห็นปะ ผมเห็นไอ้วอลขึ้นแล้วก็มีก่อกองศพนะครับอุ้ย ฮะ ตรงไหนอะ บนหลังคาหรือใต้หลังคาวะทุกคนพาราฟาวนะครับได้ยินเสียง ช่างมาแล้วกันเอาไว้ก่อนเรามาอุ้ยนี่ไงตรงนี้มันมีที่เครื่องดีดขึ้นอยู่ ใช่ปะเออนี่ไง อ๋อมันมีเครื่องดีดขึ้นอยู่นะครับ โอ้เราประมาทเราประมาทเราเกือบตาย โอเค โอเคพ่อหนุ่มซองยาวหืมเดี๋ยวมันล้าเราอีกฆ่าก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน
Three.
<laughs> ไอ้นี่มันจะล้าอย่างเดียวเลยไอ้ตัวบนราคาเนี่ย ไอ้ชาย เดี๋ยวเราต้องตั้งไอ้วอลหลบมันก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะแบบดีดเข้าไปหาเอ้าเครื่องดีดหมดอีกโอ้ย แล้วแบบมาหมดอะไรตอนนี้มีให้ไปเนี่ย อุ้ยยังไงมีเครื่องดีดอันนึงอยู่นะครับผมแก้วเลย อย่างนี้ก็แก้วเลยเอาละไอ้หนุ่มวันตายของเจ้าจะมาถึงแล้วแหละ วันตายของเจ้าคือวันนี้เอ้าไอ้วอลหาย เฮ้ย ข้างหน้ายิงมาครับทุกคน อุ้ย
Killing spree.
สีหนึ่งหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมแต่ว่ายิงมาเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเลยว่ะเกือบไปแล้วนะครับ เรามาจัดการตรงหลังเต็นท์ดีกว่าทุกคนเอ้ามันตายไปสองแล้วนะครับเมื่อกี้ผมคิดว่าเหลือสี่หนึ่งนะเนี่ย แสดงว่าเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ มา หอกก้อนของพี่ก็คงแบบไม่ขนามือแหละเหลือตัวไกลฝั่งนู้นหนึ่งตัวเนาะแล้วก็ในตู้นี้หนึ่งตัวนะครับผม ออกได้ปะน่ะ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอ่ะเดี๋ยวช่วย อ่าเดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวพี่ช่วยเองโอเค <laughs> เหลือตัวสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเราไม่มีนี่เลยนะครับไม่มีเครื่องดีดที่จะแบบดีดไปหาเขานะอย่าบอกนะบนแทงอ๋อนี่ไงอยู่หลังต้นไม้นะครับผม ไม่อยู่ข้างบนนี่หว่าอยู่หลังต้นไม้ อืม อืมแกล้งกันแกล้งกันแป๊บปิ้วแล้วจุบจุบเฮ้ยเฮ้ย เขาก็มันสามารถแบบปรับเปลี่ยนได้หลายโหมดทุกคนครับเรียบร้อยครับผมสำหรับอ่าปักธงไปด้วยอือหือทอก้อนทุกคนมีความอย่างมากกับลั่นหนึ่งตัวนี้ก็ใครชอบก็ฝากฝากกดติดตามกันแล้วก็แชร์ด้วยนะจ๊ะ